ความเดิมตอนที่แล้วในช่องส่องผี
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ พวกเราช่องส่องผีครับวันนี้ อี พี นี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลร้างย่านบางเลนตรงแยกนพวงศ์นะครับ เขาเล่าลือกันว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลที่ใช้ทำแท้ง
อาจารย์ถามเขาหน่อยว่า ตึกเนี้ยเขาบอกไหมว่าเขาจะสร้างมาทำอะไร
เขาพูดกับเรนว่าตอนแรกเนี่ยเขายังทะเลาะกันอยู่เลยว่าจะสร้างเป็นโรงพยาบาลแล้วต่อมาเขาจะสร้างเป็นโรงเรียนแล้วเขาก็จะสร้างเป็นที่พักเขาพูดกับเรนแบบเนี้ยมันเหมือนเนาะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้แน่ๆคือว่า
มันเหมือนห้องโรงเรียนเด็กอนุบาล
คือใครเขาบอก
อืม
อย่าเพิ่งไปกลัวไว้ก่อน
มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
เออ
ดูดูบันไดนะครับบอกโรงพยาบาลแต่บันไดเนี่ยยืนสองคนอ่ะผมกับพี่บ๊วยยืนพี่บ๊วยมายืนว่ามันเล็กแค่ไหนให้ท่านผู้ชมเห็นแค่นี้ครับบันไดอันนี้ใหญ่แล้วนะถ้าไปเจอตรงข้างหลังเนี่ยสองคนเดินสวนกันไม่ได้
อืมอืม
แล้วบอกว่านี่คือทำมาเป็นโรงพยาบาล
ขอบนี้ก็ยังไม่เสร็จ
อันนี้คือบอกได้เลยว่ายังไม่เสร็จมันเหมือนโรงเรียนอนุบาลมากกว่า
อืม ไปไปเฮ้ยเป็นไปได้เพราะว่ามันไซส์เล็ก
ใช่ใช่โรงเรียนอนุบาลพี่บอยจริงๆเลยแต่โรงเรียนอนุบาลที่เป็นเอกชนไงที่จะให้ลูกลูกคนรวยแถวนี้เข้ามาเรียนเพราะมีลิฟต์ไง
อาจารย์ถ้าเห็นอะไรก็บอกได้เลยนะครับ
คือจริงๆเราเขาอยู่บนถนนบนเนี่ยบนบันไดเมื่อกี้เขาก็เดินนำหน้าขึ้นไปแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็มาชี้ๆค่ะเพราะว่าที่คือเราเนี่ยอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับเด็กนิดนึงเด็กก็จะมาแบบสามดวง
ระวังเหยียบตะปูนะ
นะคะแล้วก็อย่างผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้เขาก็เป็นคนที่ตกอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ไงดูลักษณะเนี้ยมันไม่ใช่แบบอะไรยังไม่เสร็จอ่ะเนี่ยนี่ยังเป็นดินเลยเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้
อาจารย์เนนบอกเลยนะ
มันก็เหมือนเหมือนโรงเรียน
ถ้าสภาพเนี้ยโรงเรียนอนุบาล
เหรอ
อันเนี้ยห้องเรียนชัวร์เนี่ยเห็นปะนึกถึงตอนเราไปโรงเรียน
เนี่ยค่ะ
เออ
วัดน้อยดิอาจารย์
เออเป็นไปได้
อาจารย์นึกถึงโรงเรียนวัดน้อยนะ
อ่า
ที่เราไปโรงเรียนร้างไงอาจารย์ดูดิช่องเนี้ยโรงเรียนแน่นอน
เวลาไซส์คือไซส์เนี่ย
มินิมาก
ใช่โรงเรียนแน่นอน
อันนี้ห้องน้ำก็ยังไม่มีเลยไม่มีสุขภัณฑ์ไม่มีอะไรเลย
นี่ไงอาจารย์มันจะมีห้องนอนเด็กนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง แล้วก็อันเนี้ยอาจจะเป็น
อันนี้ไม่เลนไม่ได้ถามใครเลนคิดเอาเองถูกไหมตามตามประสบการณ์ของเรา
คือเรนไม่ได้คิดค่ะแต่เขาพูดกับเรนว่าที่เนี่ยเขากำลังตกลงว่าเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าคนหนึ่งเขาบอกว่างั้นทำเป็นโรงเรียนไปเลยน้องเป็นคนพูดให้เรนฟังเขาก็เลยมาวิ่งเล่น
หรอ
โรงเรียนเป็นไปได้เหมือนวัดโรงเรียนไม่ได้
มันไม่ใช่โรงเรียนเด็กโรงเรียนอนุบาลที่ให้
โรงเรียนเด็กน้อย
ต้องมีห้องน้ำในตัว
เด็กนอนไง ก็ลองให้เด็กนอนไงนี่ห้องพักครูอะไรอย่างเงี้ยก็คิด
เหมือนอนุบาลประพิกิจ
ก็ก็อาจจะแบบว่า
เด็กน้อยอะนะเด็กอนุบาลเด็กแบบ
หลายความคิดแปลงไปแปลงมาก็เลยดูงงไปหมด
เหมือนแบบจะเอาอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ช่องก็ เหมือนโรงเรียนจริงๆนะคะ
แต่ห้องนี้ไม่เหมือนห้องเมื่อกี้นะครับ ห้องนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เข้ามาเนี่ย
เขาตีกันหลายรอบไหมเนี่ย
อันนี้อาจจะเหมือนกับโรงพยาบาลก็ได้อันนี้อันนี้นะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องหนึ่งอันเนี้ยอาจจะคล้าย โรงพยาบาล
ผมว่าเราหาวิญญาณแล้วพูดคุยดีกว่า
ก็วิญญาณบอกเรนประมาณนั้นนะคะ
ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างหน้าฝั่งเนี้ยค่ะ
นั่นแม็ก
ลงไปหน่อยค่ะเดินเดินไปอีกนิดนึงค่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงอาจารย์ เขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ อาจารย์ถอยมาฝั่งนี้ค่ะเขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขายืนอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จับเขาได้เพราะเขาก็อยู่ข้างล่างเมื่อกี้
แล้วแล้วประวัติที่เขาบอกว่ามีคน ลากผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนมาทำไม่ดีไม่ร้าย
หนูถามอะไรตรงๆนะด้วยความจิตด้วยความเป็นคนปกติ ผู้หญิงท้องมันจะลากมาเอาได้จริงเหรอ แล้วผู้หญิงท้องนะคะเจ็ดเดือนจะต้อง
มันก็ไม่เซ็กซี่เนาะ
โอ้มันต้องไม่เซ็กซี่สิมัน แล้วผู้หญิงท้องมันจะเดินมาในนี้ได้จริง
แต่เรื่องราวถ้าเกิดว่ามันไม่ใส่ไข่ไปหน่อยมันก็ไม่สนุกเป็นเรื่องเล่าอันนี้ผมเดาเอา
เอาเป็นว่าเราก็ไม่ไม่ไปลบตำนานเขาหรอกเนาะ
ไม่รู้อะไรเพราะว่าเพราะไม่มี
อืมอืม
อืม
evidence ชัดเจน
แต่ว่าผู้หญิงที่ที่ที่ห้อยขาเนี่ยเรนเห็นจริงๆอยู่ข้างบนชั้นสุดท้าย
ไป อันนี้มีไหมครับอันนี้มีวิญญาณไหมครับ
แต่ว่า ในนี้มีวิญญาณค่ะ
เดี๋ยวนะ
เรียนนำเลยครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์หนูสงสัยว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามีคนเอาของเล่นมาไว้ให้เด็กข้างล่างค่ะ คือเขาเอามาไว้ให้ได้ยังไงอะ
ก็เด็กคนจมน้ำคนนั้นแหละค่ะ
อ๋อเด็กคนนั้นใช่ไหมคะ
วิญญาณอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์ อยู่ห้องนั้นด้วยค่ะ แต่ตรงนี้วิญญาณไม่ค่อยเยอะเหมือนข้างล่างแล้วก็ข้างบนค่ะ ตรงนี้เขาไม่ค่อยมีพลังเยอะอ่ะเขาดูอ่อนๆมากเลยอ่ะ ระวังนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นนะครับเดินไปปีกนู้นบ้างแล้วกันจะได้ดู
เขาบอกว่าไม่ให้เดินไประวังนะคะ
นะ
อ๋อกลัวตรงนี้ตกได้ครับตรงนี้มันตกได้
มันมีคนเคยตก
มันมีคนเคยตกเพราะว่าทางมันมองไม่เห็นไงมืด
อ๋อ อ๋อ ขนลุกเลย อันตรายมากนะครับเวลาสำหรับคนที่มา เอาจริงเนี่ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยข้างข่าว
อ๋อถ้าไม่ดูดี
นี่อันตรายมากเลยนี่อันตรายมากเลย
มีคนเคยตกใช่ไหม
มันมีคนเคยตกไปค่ะ
มีมีเลนนี้ถามเพิ่มเติมมีคนที่มาท้าแล้วมาประสบอุบัติเหตุที่นี่ไหม
มีค่ะแต่เขาแค่ไม่บอกเรา เพราะเดี๋ยวมันไม่เท่
อืม
แหมมาลา
เดี๋ยวมันไม่เท่
มาท้าลองผีแล้วตกลงไปอายเขาจะตายค่ะมีค่ะมี
เจ็บหรือตาย
ไม่ไม่ตายค่ะแค่เจ็บ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่สูงเท่าไหร่
แค่เจ็บ
ก็คืออย่างอู้นี่ก็อันตรายแล้วเนี่ย
ก็ อาจจะ
เขาก็เลยบอกว่าระวังคือเขาไม่ได้อยากคือวิญญาณที่เนี่ยไม่ได้ต้องการไม่ต้องการแบบไฟอะไรกับใครหรอกค่ะเพราะเขาอยู่ที่นี่เขาก็ทรมานแล้วเพราะเขาไม่มีที่จะอยู่เขาก็มาอาศัยที่นี่อยู่กันแต่เห็นแบบพวกวัยรุ่นพวกแบบมาโวยวายอะไรกันเขาก็เออเออตามสบายพวกมึงเถอะอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกมีคนตกลงไปเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ
ชีวิต
แต่ว่าไม่ตายนะคะ
ตรงด้านหน้าเนี้ยมีพี่ที่เขาอยู่ถนนด้านหน้าเนี่ยที่เขาป่ายางเนี่ยเขาอยู่มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเขาบอกว่าเคยมีแบบวัยรุ่นมายี่สิบคนมากลางคืนตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองมาแล้วก็มาโวยวายมากินเหล้ามาแบบมาท้าว่าที่นี่มีผีจริงไหมนี่คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟัง
ค่ะค่ะ
เยอะช่วงน้ำท่วมก็มีคนมาพักที่นี่ด้วยนะ
ค่ะใช่
แต่ว่ามันไม่มีที่ไปเขาเลยบอกว่าผีก็ไม่เป็นไรแล้วขอให้มีที่พักก่อนเพราะน้ำมันท่วมไปหมด
อืม สรุปชั้นนี้ไม่เจอนะครับ ไปขึ้นไปดูอีกชั้นชั้นสาม
จริงๆมันมีอะค่ะแต่ว่า เรนอยากให้กล้องจับให้ได้มากกว่า
ไหนครับเรียน
คือเขาอยู่ชั้นนี้เพราะว่าเขา อยู่ที่นี่
ระวังตกนะ
อะไรเห็นอยู่ครับผมผมดูพื้นไม่ได้ดูกล้อง
อาจารย์คะ อาจารย์แล้วตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยอันเนี้ยผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ที่บอกว่าเห็นอยู่ชั้นสอง
เขาเดินมากับเราตลอด
โอ้โห ค้างคาว ไป ไป
อันนี้ขึ้นได้ไหมทางนี้ขึ้นได้
ระวังตกนะครับ อันนี้อันตรายมากจริงถ้าเกิดไม่มีไฟหรือมาท้าเนี่ยอันตรายมากนะจริงๆ
นี่ บันไดที่นี่แปลกเนาะดูสิขึ้นมาแล้วก็อ๋อต้องมีราว
พี่พี่พี่ตรงบันไดนี่ไง
เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
นี่คือใครครับ
ก็วิญญาณที่เขานั่งห้อยขาอยู่ตรงนั้นนะคะที่เขาตกลง
ผู้หญิงอะนะ
ค่ะเขา คือเรนบอกเลยนะว่าเขาพยายามที่จะให้กล้องจับเขาให้ได้ เพราะว่าคือเขาอยากตอบแทนสิ่งที่เราไหว้เขาให้เขากินแล้วบุญของเขา
อืม
แต่เขาพยายามแล้วเขาพูดอย่างนั้นเขาพยายามแล้วนะ
เขาต้องการอะไรครับ
เขาต้องการให้เราช่วยเหลือเขาให้แผ่บุญให้เขา
เสร็จแล้ว
ช่วยแบบเหมือน ออกไปจากตรงนี้ทีเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ระวังนะคะ
ระวังศีรษะนะครับ
ระวังหัวนะครับนี้ เราจะขึ้นไปชั้นสาม
เหมือนขายเป็นอาคารพาณิชย์เลยเนาะค่ะ
อันเนี้ยมันไม่เชื่อมนะพี่เจมส์
อืม
เชื่อมครับ
นี่ไง
อ๋อ
ถุงมือคนมาท้าลอง โอ้
ระวังพื้นด้วยนะครับ
ห้องนี้ผีเต็มเลย
ฮะ
มีผีเหรอครับ
ห้องนี้ไงนะครับ
นี่ค่ะอาจารย์ห้องนี้ผีเต็มเลย
ผีเต็มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีอยู่ประมาณกี่ดวงวิญญาณนะคะ
กลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่ง
เป็นกลุ่มเลยเหรอคะ
ตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยมีหนึ่ง
จับไม่ได้อาจจะไม่ค่อยมีพลัง
เขาไม่ค่อยได้รับพลังจากใครหรอกค่ะทุกคนมาก็ไม่เคยยกบุญมีแต่มา มาทำมาแบบหมิ่น หยามเกียรติเขาอะไรก็ไม่รู้กันด่าเขาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูด้านนู้นหน่อยครับ
ถ้าท่านอยากให้เราช่วย ท่านก็ปรากฏตัวให้เราเห็น
ที่ปิดเบา
อย่างชัดเจนนะคะ
มีโดนตกนะครับ
แล้วเราจะช่วยท่านได้เราจะยกบุญให้อย่างเต็มที่
ตอนนี้นะครับเนพยายามสื่อสารกับวิญญาณอยู่แล้วก็บอกว่าถ้าอยากให้เราช่วยปรากฏกายให้เราเห็นนะครับ
ลองอีกนิด ผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างบนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างบนดีกว่าค่ะเพราะเขาอยู่ข้างบนที่เขาบอกกันว่ามีผู้หญิงห้อยขามีจริงค่ะ
มีจริงๆผู้หญิงร้อยขา
มีจริงๆค่ะเรนเห็นตอนเดินเข้ามาครั้งแรกเลยค่ะ คือเหมือนเขาพูดว่าไม่ต้องเข้ามาหรอกอย่าเข้ามา
เพราะว่า
มันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร
อ๋อ
โอเค มันมีอะไรคือว่า
มันไม่ได้มีอะไรให้พวกคุณสนใจมันมี เขาพูดประมาณเนี้ยหนูก็ไม่รู้อะ แล้วเขาบอกช่วยพวกเราทีเราอยากออกจากที่นี่เราอยากไปจากที่นี่แล้วเราไม่มีที่ไป เนี่ยค่ะอันนี้คือหนนหนึ่งตนค่ะ นี่เลนก็ลุ้นไปกับเขาด้วยนะเนี่ย เนี่ยค่ะอยู่ตรงอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อาจารย์ลองดู พลังงานเขาจับไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ตอนนี้เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
อันนี้เป็นผู้ชายค่ะ
จริงๆเนี่ยเราก็อยากให้จับไม่ได้บ้างนะเพราะว่าจะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเครื่องนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปไว้ตรงไหนแล้วก็มีพลังงานหรือเป็นร่างขึ้นมา คือที่เราจับได้เพราะว่าที่นั่นเราถึงไปที่แบบที่เนียนๆที่แบบพลังแรงๆอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
เราส่องมานานแล้วครึ่งชั่วโมงไม่เจออะไรเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แอปพลิเคชันที่ make อะไรขึ้นมานะ
อ่ะขึ้นไปชั้นสาม ที่ชั้นสามเนี่ย
สี่
ขึ้นไปชั้นสี่เนาะที่บอกว่าเจอดวงวิญญาณใช่ไหมผู้หญิงไป
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราพยายามหาดวงวิญญาณอยู่นะระวังลิฟต์ครับ ที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นจริงๆนี่คือลิฟต์เนี่ยขอบยังไม่เสร็จเลยอ่ะจะเป็นโรงพยาบาล
โอ้
ไม่มีทางเป็นโรงพยาบาลได้เลยขอบเนี่ยยังคมกริบอยู่เลยอ่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมันเคยมีลิฟต์มาก่อนแล้วเขาเอาเหล็กไปเนี่ยมันต้องเห็นร่องรอยบ้างอันนี้มันเหมือนไม่เคยมีอะไรแปลกๆอยู่ใช่ไหม
แล้วเนี่ย เป็นไปไม่น่าที่จะเป็นลิฟต์เลยอ่ะเงี้ยอ่ะดูดิขอบทุกอย่างมันยังไม่เสร็จมันยังไม่มีโป๊ ปูนเลยอ่ะ เนี่ย อืม อ่ะไป
ผมขอขึ้นก่อน
ได้ครับ
เป็นกิจระวังนะ
ผมก็ calibrate ตลอดนะบางทีเราคิดว่ากล้องเราแบบวันนี้มันทำงานหรือเปล่าเราก็ดูจากคนนั่นแหละ
เลนเลนอันนี้เจอนี้ นี่คืออะไรครับ
มีคนมาไหว้
อันนี้คือเครื่องเส้นที่เขาคิดว่าเอามาไหว้วิญญาณที่อยู่ที่นี่
แล้วมีไหมครับ
จริงๆตรงนี้มีวิญญาณเด็กมานั่งตองมองตองมองอยู่ตรงนี้ก็วิญญาณเด็กตรงนั้นแหละค่ะที่เราไปไหว้ชุดใหญ่แล้วเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องมากินของเก่าแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหมฮะไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่แล้วค่ะไม่อยู่แล้วแต่เขาจะอยู่ในห้องนี้ด้วย คือเขาเนี่ยจะมีพลังบ้างไม่มีพลังบ้างอาจารย์ มาแรงฉาบ
เฮ้ยนี่ไงนี่นี่โอ้เห็น
อ่ะ
เจอแล้วใช่ไหมคะ
แป๊บเดียว เห็นอยู่ตรงนู้นแป๊บเดียวแต่ว่าผมเล็บขอบไปแล้วนี่นี่นี่อ่ะเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่
เฮ้ย
คน
ตกใจ
คนกองไฟ
มันไม่ใช่คนคนคุณกี่โตตกใจ
คุณเก่ง
พี่กีดออกไปก่อนอ่ะ
ตกใจจริง
record ใหม่ค่ะ
เออนี่
อ่าเอาใช่
ใช่ใช่นี่ใช่แล้ว
อ่ะคุณกิตอยู่นี่แล้วนะ
เออ
นี่คุณกิตอยู่นี่นะเมื่อกี้
อ่า อีกทีค่ะอีกทีอีกที
คนเนี้ย
เข้าไปใกล้
อ่าโอเคไฟหลบหน่อยครับไฟใครขึ้นบนหน่อยครับ ไฟ
<laughs> เขาเขาพูดว่าขอบคุณนะ เขาชอบกินไอ้นมโอนนมอะไรนมไมโลอะค่ะ นมช็อกโกแลต
อ่าชอบนมเด็กๆอ่ะ
อันนี้เด็กค่ะอันนี้เด็กอันนี้เด็ก
ลักษณะคือเขานั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นั่งขอบ
นั่งคอยแม่มารับ
โอ้น่าสงสาร
ผมอยากกลับบ้าน ผมคิดถึงแม่ เขาพูดคำนี้แล้วเขาก็ร้องร่างร้องไห้อะค่ะ
แม่
น่าสงสารมาก
ถ้าไม่เสียชีวิตป่านนี้ยี่สิบห้าแล้ว
ใช่ค่ะคือเขานั่งร้องไห้แบบนั่งกอดเข่านั่งอยู่แบบผมอยากกลับบ้าน ถ้าผมกลับบ้านทีผมคิดถึงแม่พูดอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเดี๋ยวจับเดี๋ยวบ้าง
อืม
ตรงพื้นนี่มีป่ะครับ
อาจารย์ มีค่ะ
เนี่ยข้างล่างเนี้ยที่พื้นตรงเนี้ย
จริงๆเขาขึ้นมานี่แล้วอาจารย์
เอาเหรอ
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
เนี่ยเหรออ่ะ
เห็นไหมอาจารย์
นี่คืออะไรครับ
นี่เขาเป็นวิญญาณสองดวงวิญญาณผัวเมีย
เอาเหรออ๋อนี่นี่นี่ก็มีนี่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 
ยังไงเขาอยู่นี่ไงเนี่ยอาจารย์
เขาทำท่าอะไรครับเนี่ย
คือเขาขอความช่วยเหลือค่ะแล้วเขาทำท่าเหมือนเขาขอบคุณ แต่ว่าเขาอะตายแบบโดนรถทับตายค่ะ
โอ้
เขาก็เลยทำท่าแบบเหมือนไม่สาคือเขาไม่สามเขานอนท่าเนี่ย คือเหมือนเขาโดนทับอะ
ขอโทษนะครับอาจารย์เรนนี่เนี่ยอยู่หลังกล้องตลอดเวลา แต่ท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนที่เราเห็นเนี่ย ว่าเขาทำท่าแบบที่อาจารย์ว่าแบบนี้
จริงๆ
แต่อาจารย์เขาไม่ได้เห็นหรอกว่ากล้องเขาผมเนี่ยถ่ายอะไรได้
เขาทำท่าแบบนี้คือเหมือนเขาโดนรถทับอะค่ะ เขาก็เลยมาอาศัยตึกนี้อยู่ โดนรถชนตายทั้งผัวทั้งเมียหน้าปากทางเนี่ยค่ะตรงทางโค้งที่เราก่อนจะดึงเข้ามาเนี่ยค่ะ คนนี้แหละที่เป็นวิญญาณที่เป็นผู้หญิงห้อยขาบอกให้ทุกคนไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามานั่นแหละค่ะ เขาเตือนไม่ให้ทุกคนเข้ามานะคะไม่ใช่เตือนให้ทุกคนเข้ามา เห็นป่ะเขาจะห้อยขาอยู่นะเห็นป่ะคะเขาจะทำท่าห้อยขาเขาขาจะงอนะคะ